ครับสวัสดีครับ คลิปนี้พาเบิ่งราคาผลไม้ตลาดเมืองทองอุดรนะครับ150จนเขาเจ้าบ่ขายนะไหม
มีสองสามลูกธรรมดาเลย แต่บ่แม่นโต
230
สวย
300
สวยจังอันเนี้ย
อือฮึ
คุณอันเทิงซาถังด้วย LQ ซาถัง LQ
เอาเฮ็ดจัง เฮ็ดเดี๋ยวบ่เฮ็ดเดี๋ยวกูสิไปจัดการสมทั้งนั้นก่อน
ลำไยงามใช่ปะ
หาไหมคะ
48มาสองลังหนึ่งก็สามลังนะ
ลำไยก็งามส้มสายน้ำผึ้งก็งามงามงาม
แล้วก็ 48 32 อย่างละลัง
ลำไยจากบาทครับ
ลำไย28 บาทค่ะ สวยจัมโบ้ขาวอวบเลยขาวอวบ
จัมโบ้ขาวสวย
สายน้ำผึ้ง
อยากได้อยู่เด้ เดี๋ยวเด้อ28ดิเฮ้ย15 บาทเองอะ ขาวแล้วนะ แต่ว่าอยากเลี้ยวเลย สมสำเนียง
มีสี่สวยสี่ลายสามลาย
นี่เท่าไหร่ครับ
สี่สวย16 บาท
สวยอยู่นะ ไปเดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อน ขอบคุณครับ ไม่ปะ งามเด้ล่ะ นี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน งามเด้ เออแต่มันก็เป็นสมแบบนี้วะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
แต่มัน 6AA 5A 4AA เฮ้ย แข็งโปกเลย
เออว่ะใช่
หมวย
สวยด้วยคือ สวยสวย
ชิมเลยนะ สีทอง มันคือมีมันคือเป็นมันเหมือนกันบ่เนี่ย มันเหมือนกันอยู่บ่
เหมือน
คันเหมือนมันก็งามแหล้วนี่
เลี้ยงทำไมก็ไม่รู้ยุ่งยาก
มันใหม่อยู่เดะนี่ มันคือเป็นสีอิหยังสี
เออสีอะไร
เอาลังลงก่อน
สีทอทหาร
อันนี้ให้เขาเลือกก่อน
สีทอทหารมันคือจั่งใด สีสวยบ่ครับ ป๊าดคืองามแท้ เหลือแต่ซีม เดี๋ยวเด้อครับ ไปชิมก่อน เธอ
แล้วตัวเขาแก้ยังไงเพื่อนอย่างเงี้ย
โอ้ยคบกันตั้งแต่เป็นสาวนู่นแหละ
โอ้นิสัย
แต่ว่าตอนนี้ก็ทะเลาะกันเรื่องลูกชายกับลูกสาวมา
อืม
คบกัน
หวานนะ
เอาแค่ชุดเดียวได้วันนี้เอาชุดเดียว
แต่บ่เปรี้ยวตำ ส้มเหนือนั่นล่ะ
ก็เหนือ
เธอก็เบิ่งสีมันได้นะ ชอบว่ะชอบร้านนี้ว่ะ ยังได้เอาของเจ๊แม่งนี่ล่ะ งามไหม ก็เบิ่งดิน่ะ
เคี้ยวได้เลยว่าหวาน
เนาะเอานี่ล่ะเลือกเอาเนาะ
เอาห้าลัง
อันนี้
อันนี้นะครับ15นะ
15แต่ว่ามันเหลือข้างหน้านี่เขาเอาแล้วจองข้างหน้าแล้ว
อ๋อ
ที่ขายเขาแล้ว30 ลัง
เรียบร้อยเลย
เอาอะไรเอาเลยได้
มีเท่านี้บ่ นี่คือ30บ่ 1 2 3 1 2 3 4 5
เมื่อกี้นี่มันมีอะไรบ้างนะบอก
ใช่เหรอเนี่ยหมดนี่เหรอ
15 15 30
เรียบร้อยเลย
มี6 ลาย 6 8แล้วอะไรก็6สวยมี3
เหลือ1 2 3
มันบ่ได้คือกันเด้
ไม่ข้างในสวยกว่า
สวย3ลังเป็น11เนาะ
บ่แม่นสวยกว่าอยู่นี่มันก็สิ
เดี๋ยวเขาไปส่ง
มันบ่คือกันวะ ก็คือกันอยู่ จั่งซั้นแหล้ว บ่ได้เอานำจักเทื่อ เอาบ่แบ่งเลยเนาะ
เขาเอาแล้วเขาจ่ายตังค์แล้วเลย
พ้อของดีแต่บ่ได้ครับ เบิด จะได้ไหม
แดงลายอะไรนั่น
เอาก็เอามา
โป้ไอ้ป้าของไอ้เนี่ยเอาบัญชีมาเด้อไม่ได้ใส่ซองไป เออไม่รู้ไม่ได้ดูแต่ว่าพวกนั้นใส่ซองไปหมดละ
ใส่โทรศัพท์ผมว่า99 บาท
เอาก็เอาเจ็ดนั่นแหละ
50 บาท
ไอ้นั่นน่ะ ใส่อะทำไมไม่ฝาก
เขาก็บอกนะ
พวกเขาก็ให้ไปแล้วเอาอะไรใส่แล้วเนี่ย
ว่าอะไรคุณได้บาทนึงว่าที่150
เป็นหนึ่งกี่วะ
หวานครับ
เอาสัก
ครับเลือกได้เลย
เอาประมาณใดเจ็ดหรอ เอาสักเจ็ดลังครับ เร็วไหมเธอ เอาปะ
ทำไมไม่มี
แกที่ซ้อนบนชั้นบนเลยบอก
หกหรือเจ็ด
เบอร์หกไม่มีนะเบอร์หกเปล่าว่าพี่ว่า
เอา
เอาไม่ใช่ได้ทั้งหมดเหรอ
เอา
เอานี้ดีกว่า
รับรอง ยืนราคานี้ไม่ได้หรอกลูกค้า
ทำไมถึงเอาหก จะไปเอาลำไยเหรอ
ถั่วดิน
16 2,300เออเอาหกก็ได้384 บาทนะ384 บาทซื้ออย่างอื่นมาได้เลยมีร่างเกตพอดีไหม
ดูลำไยลังนึง
อยู่หม่องใด
เฝ้ายกเฝ้ายก เรียบร้อย
ได้หรอปะ เอาอันนี้จักถุงนะครับ
เอาอันนี้หรืออันนี้
เอา22บ่ เอาแบบใหญ่ดีกว่าป่ะ เอาใหญ่ดีกว่า
อืม
เอาอันนี้ครับ เอาถุง สุกตัวนี้
สามรสสุก
จักบาทครับ
230ไปน้องพ่อไปเบิ่งตังค์ไหม
อันนั้นเด้
อันใดคะ
อันที่ลงใหม่
มีตัวเดียว
มันคือ
สมจริงมีตัวเดียวของไม่ได้พี่ ช่วงนี้สมมันแบบ ขาด
เท่าไหร่ครับ
เอาเลยพี่ เดี๋ยวหนูถามเจก่อนเด้อ ถามเจ
270
ฮะ
<laughs> แพงกว่านั้นดีกว่า
230
มันเป็นส้มจีนอันนี้ครับ เนาะ
พี่ เจ๊ให้22อยู่ เรื่องรถมักตั้งใดตั้ง
อืม
22 2 2บี
ยันบ่ทันได้เอานำอยู่ดอกคัน 22
น่าจะเอานะพี่เนาะ แนวอื่นเดี๋ยวพี่บ่หาแนวอื่นไปขาย มีฝรั่งวันนี้น่ะ น่าขายไหม
สู้ราคาบ่ไหว
เข้าใจอยู่พี่
<laughs> แต่ว่าหั้นบ่มีไผขายซะแหมอยู่แถวหั้น
แน่คันมีผู้ขายเขาไปขาย50 บาทได้อยู่เดะล่ะ
บ่มี
พี่ซิมเหรอบ่ชิมหรือยังคะ ลืม ถ้าไม่มีคนขายเราก็น่าติดไปขายสัก10 หน่วยก็ได้พี่
สู้ราคาบ่ไหว
สัก10สัก5ก็ได้ค่ะ ไม่มีคนขาย พี่ขายกล้องละกี่โมง
ขายส้มเขียวหวาน
คนไปขายลูกละ20ปีใหม่แล้ว5 ลูก 100
อันนี้บ่ คือใหญ่ดีแต่ว่าเธอ
ฟูจินะพี่เนื้อกรอบ
เธอเขาสิบ่อยากขนาดบ่
ฟูจิเนื้อกรอบอันนี้ก็เป็นฟูจิ
จักหน่วยครับลังหนึ่งหั่น
เบอร์นี้20 15 16
โอ้ถูกหน่วยละ12 บาท
ใช่ค่ะ
20 หน่วย
กำไรดี
240 บาทหนึ่งไหม มันใหญ่ดีไหม นี่ได้สั่ง จั่งซี้ได้สั่ง โอ้ยันบ่ได้เอาหยังนำดอก เที่ยวหน้าพู้นล่ะ